ครับสวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของการสืบทอดนะครับ หรือภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า Inheritance นะครับ Inheritance นะครับ ในเรื่องของการสืบทอดนะครับก็จะ มีความคล้ายนะครับกับเรื่องของ interface นะครับที่กล่าวถึงใน playlist นะครับก่อนหน้านี้นะครับ interface ก็ขอทบทวนนิดนึงนะครับเรื่อง interface นะครับ ใน วิดีโอคลิปก่อนหน้านี้นะครับเราได้พูดถึง interface ตัวหนึ่งนะครับที่ ชื่อว่า product นะครับ ผมก็ประกาศขึ้นมานะครับเป็น interface แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปนะว่า product นะครับ ใน interface นี้นะครับก็จะมี method นะครับเป็นชื่อนะครับ เป็นชื่อ method ประกาศไว้นะครับว่า get price นะครับ ก็คือ สินค้านะครับทุกชนิดก็จะมีราคานะของตัวมันเองอยู่นะครับ คราวนี้ ในร้านค้า ที่ผมเปิดขึ้นมานะครับก็จะขายของตั้งแต่ไม้จิ้มฟันนะครับยันเรือรบนะครับ ก็ ผมก็ประกาศคลาสมาคลาสนึงครับเป็นคลาสไม้จิ้มฟันนะครับ ไม้จิ้มฟันเนี่ยนะครับเป็นสินค้านะครับผมก็เขียนว่า คลาส toothpick นะครับเป็นนะครับก็คือ implement นะครับ implements มี s ด้วยนะครับ implements แล้วก็ product นะครับ ถ้าผมเขียนนะครับผมเขียนโค้ดแค่นี้นะครับบอกว่าประกาศคลาสปุ๊บแล้วก็ วงเล็บปีกกาเปิดแล้วก็ปีกกาปิดนะครับ คลาส toothpick เนี่ยครับก็จะ compile ไม่ผ่านนะครับเพราะว่า บอกว่า implement นะครับบอกว่าคลาสเนี่ยจะ implement product แต่ว่าไม่ได้เขียน method ชื่อ get price นะครับ ก็เลยตามกฎของ Java ก็เลยบอกว่าอันนี้จะ compile ไม่ผ่าน นะครับ วิธีการแก้ error นะครับก็คือให้ใส่ method เข้าไปนะครับ ตามที่ประกาศไว้ใน interface นะครับ ก็คือ public int นะครับแล้วก็ get price นะครับ ในที่นี้ก็อาจจะใส่นะว่าไม้จิ้มฟันราคาเท่าไหร่นะก็ใส่ไปนะครับ ไม้จิ้มฟันราคา5บาทนี้เป็นต้นนะครับ ก็เขียนแค่นี้นะครับก็จะ compile ได้แล้วนะครับ toothpick คลาสนี้ก็จะ compile ผ่านนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งของการ สืบทอดบ้างนะครับ การสืบทอดนะครับเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคลาส2คลาสนะครับ ก็คือว่าเราจะมีคลาสหนึ่งนะครับ เป็นคลาสแม่นะครับ ตัวอย่างเช่นบอกว่ามีคลาสอันหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า animal นะครับ อันนี้คือเป็นคลาสที่นำเสนอสัตว์ต่างๆนะครับ เราก็สมมุตินะครับต่อนะว่า สัตว์ นะครับต่างๆเนี่ยก็จะมีความสามารถก็คือสามารถที่จะกินได้นะครับ ผมก็ประกาศเป็น method ไว้นะครับว่า public นะครับ void นะครับ eat นะครับสัตว์สามารถที่จะกินได้นะครับ แล้วก็ง่ายๆนะครับเพื่อความง่ายในการตรวจสอบนะครับ ผมก็จะเขียนว่า ให้มันพิมพ์นะครับ พิมพ์ข้อความออกไปบอกว่า พิมพ์ว่า มัมมัมนะครับ อันนี้คือ เมื่อมีการเรียก method eat นะครับ ก็จะมีการปริ้นออกมานะครับว่ามัมมัม นะครับ อันนี้ก็เป็นการประกาศคลาส อันหนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นคลาส animal ก็เป็นคลาสทั่วไปนะครับ ก็มี method ตัวหนึ่งชื่อว่า eat นะครับ แล้วก็คำว่าพิมพ์คือ system.out.println นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะประกาศคลาสลูกนะครับของตัวนี้นะครับ ผมก็เขียนว่า class นะครับ คลาสลูกของ animal นะครับ คือคลาสชื่อว่าสุนัขนะครับ สุนัขนะครับ dog เนี่ยนะครับ เป็นสัตว์นะครับ ผมก็เขียนว่า dog นะครับ extend นะครับ สุนัขนะครับเป็นสัตว์นะครับ extend มาจาก animal แล้วก็วงเล็บปีกกาเปิดแล้วก็ ปีกกาปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือบอกว่าสุนัขเป็นสัตว์นะครับ ถ้าผมเขียนโปรแกรมนะครับ เขียนต่อจากตรงนี้นิดหนึ่งครับว่า สมมติผมเขียนในอีกคลาสหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นคลาสที่ มี method main นะครับ แล้วก็โค้ดต่อไปนี้จะเขียนใน main นะครับ ก็ เขียนว่า dog นะครับ dog d นะครับ เท่ากับ new dog แล้วก็สั่งนะครับว่า d.eat นะครับ โค้ดตรงนี้นะครับก็จะ compile ผ่านนะครับ ถึงแม้ว่า method ชื่อว่า eat ตรงนี้นะครับ ไม่มีเขียนไว้นะครับ ใน dog ก็ตามนะครับ ตรงนี้ก็จะ compile ผ่าน ทั้งนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราประกาศว่า dog เนี่ยนะครับมัน extend นะครับหรือมันสืบทอดนะครับ inherit นะครับ สืบทอดคือสืบทอดมรดกมรดกที่ว่าคืออะไรก็คือเป็นโค้ดตรงนี้ครับเป็น method ต่างๆนะครับ ที่มีในคลาสแม่นะครับ สืบทอดมาคือได้รับสิ่งเหล่านี้นะทั้งหมดเลยนะที่ในคลาสแม่มีนะครับ ก็จะดึงมาใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้ตัวมันเองนะครับ ไม่มี method ชื่อว่า eat ก็ตามนะครับ แต่ว่าในคลาสแม่นะคือคลาส animal เนี่ยนะครับ มี method ชื่อว่า eat เขียนอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ การเรียก eat ก็สามารถทำได้นะครับ เพราะผลที่ออกมาคือว่ามัมมัมนะครับ ถ้าเราเรียกโค้ดตรงนี้นะ สีส้มเนี่ยนะครับ ก็จะพิมพ์ว่ามัมมัมนะครับ ครับต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่า เนื่องจากว่าเราเขียนว่า dog เนี่ยนะ extend จาก animal ถูกไหมครับ เราก็อาจจะเขียนนะครับ method เพิ่มได้นะ extend คือขยายมานะครับ จากของเดิมคือว่าเป็นคลาสลูกนะฮะ dog เนี่ยเป็นคลาสลูก แต่ว่ามีความสามารถเพิ่มเติมนะ extend มาจากตัวคลาสแม่คือคลาส animal นะครับ ผมอาจจะเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่ง method นะครับ เป็น method ที่ชื่อว่า bark นะครับ public นะครับ void bark คือสุนัขสามารถที่จะเห่าได้นะครับนะผมก็เขียนไปนะครับ bark แล้วก็อันนี้ก็สั่งนะครับ system.out นะฮะ .println นะครับ ห้องห้องนะครับโอเคนะครับ ก็เป็นการประกาศ method เพิ่มนะครับ เพิ่มมาจากตัวคลาสแม่นะครับ ก็คือคลาสลูกเนี่ยจะเก่งกว่าคลาสแม่นะครับ คลาสลูกนะครับในที่นี้เราอาจจะเรียกว่าเป็น subclass ก็ได้นะครับ ส่วนคลาสแม่นะครับ ก็เรียกว่าเป็น super class นะครับ เขียนตรงนี้นึงครับว่าอันนี้เป็นตัว super class นะครับ ส่วนคลาสลูกก็เป็น subclass นะครับถ้าเราเขียนโค้ดต่อนะครับ ในส่วนที่เป็นคลาสที่เราใช้ทดสอบนะครับ เป็นสีส้มตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในมี main method อันหนึ่งนะครับ เราก็เขียนโค้ดใน main method ตัวนี้ว่า d เขียนต่อนะครับว่า d bark นะครับ เห่านะครับ มันก็สามารถที่จะเห่าได้นะครับ ก็คือทั้งกินได้และเห่าได้ก็คือ eat เป็น method ที่มีในคลาสแม่นะครับ ก็เรียกโค้ดในคลาสแม่ขึ้นมาทำงานนะครับ ส่วน bark นะครับ เป็น method ที่มีในคลาสตัวเองนะครับ ก็พิมพ์ว่าห้องๆได้นะครับ ตรงไปตรงมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการสืบทอดนะครับ ก็คือสามารถที่จะนำโค้ดนะครับต่างๆนะครับ ที่มีในคลาสแม่นะครับ ดึงมาใช้งานได้นะครับ สืบทอดจากคลาสแม่นะครับ แม่มอบมรดกอันนี้ให้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าผมเกิดไปแก้ไขนะครับ ตรงนี้นะครับ จาก dog ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่เป็น animal นะครับ บรรทัดนี้นะครับ animal walk นะครับ แล้วก็ d dog นะครับ เท่ากับ new dog นะครับ บรรทัดนี้ compile ผ่านนะครับ ยัง compile ผ่านอยู่นะครับ อันนี้ก็เปรียบเทียบกันนะครับ เหมือนกับที่เราเขียนในฝั่งของ interface นะครับว่า product นะครับ product p นะครับ เท่ากับ new นะครับ toothpick เงี้ยนะครับ ก็คือฝั่งด้านซ้ายมือของเท่ากับนะครับ เป็น interface นะครับ ฝั่งขวามือก็เป็น class ที่ implement interface นั้นนะครับ อันนี้ก็ compile ผ่านนะครับ เขียนอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นคลาสแม่นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านขวามือของเท่ากับตรงนี้นะครับ เป็นคลาสลูกนะครับ ก็ compile ผ่านนะครับ ต่อมาก็สั่ง eat ก็สั่งได้ด้วยนะครับ ปัญหาคือถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับจาก dog animal เนี่ยมันจะเห่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า animal เนี่ยนะครับ ถ้าไปดูที่ตรงการประกาศคลาสนะครับ จะไม่เห็น method ชื่อว่า bark นะครับ เห็นแค่ eat เฉยๆ เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้จุดนี้ก็จะ compile ให้ผ่านนะครับ ถ้าผมตัดตรงนี้ทิ้งไปนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะ compile ผ่านแล้วก็รันได้นะครับ ก็ขึ้นว่ามัมมัมนะครับ ถ้าเกิดรันโค้ดบริเวณด้านนี้นะครับ ก็จะขึ้นว่ามัมมัม